สวัสดีครับวันนี้ก็จะชวนเพื่อนๆมา บ่อน้ำพุ Onsen นะครับ นี่ ที่สันกำแพงครับจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าน้ำพุร้อนเกิดจากอะไรครับเกิดจากพื้นดินมีความร้อนก็เลยทำให้น้ำเป็นบ่อน้ำพุร้อน Onsen นะครับ มีไข่ให้ต้มด้วยนะครับนู่นครับ เพื่อนๆพร้อมหรือยังครับกับการต้มไข่ถ้าเพื่อนๆพร้อมแล้วเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปต้มไข่นะครับ นี่ครับบ่อน้ำพุร้อน Onsen นะครับ แล้วเพื่อนๆอยากไปแช่บ่อน้ำพุร้อน Onsen นะครับแช่ได้นะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากแช่แล้วเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปแช่เลยครับไปกันเลยครับเย้
เก้า บอกสิ เราจะต้องซื้อ
ไข่นะครับ
ไข่
มีไข่อะไรบ้าง
มีไข่ไก่ครับ
มีไข่ไก่ อ๋อ ไม่มีไข่นกกระทาใช่ไหมคะ
หนึ่งฟอง หนึ่ง ไม่ใช่
เอ๊ มา
สอง มา
ยาก
ไป
เริ่ม
ไหม
กัน
มาเลยครับเพื่อนๆ
เอ๊
นี่ครับ
อ๋อ อันนี้เวลาต้มตามป้ายใช่ไหม อ่ะน้องก้าวดูป้าย สามนาที ไข่จะยังยังไม่สุก ห้านาทีเริ่มสุก แปดนาทีสุกกว่าเดิม จนสุดท้าย ยี่สิบนาทีเป็นไข่ต้มเลย ใช่ไหม ไป ไหนโชว์ตะกร้าไข่หน่อย
เลือกครับ
ไป
ไปกันเลย เพื่อนๆครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ เพื่อนๆซื้อกี่ฟองก็ได้นะครับแต่ร้านอยู่ตรงนู้นนะครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวเพื่อนๆก็มาวางไข่ไว้บนนี้นะครับ
Okay.
เดี๋ยวถ้าเพื่อนๆอยากวางแล้วเดี๋ยวก็จะวางให้ดูนะครับ แต่เพื่อนๆระวังนะครับ
Okay.
เสร็จแล้วครับ
โอ้โฮ
ห้ามเอามือไปแตะนะครับ เราต้องระมัดระวังนะครับ
Okay.
เพื่อนๆมาที่นี่เพื่อนๆก็รู้สึกร้อนแล้วนะครับ เพื่อนๆคะเดี๋ยวน้องก็จะพาเพื่อนๆไปแช่บ่อน้ำพุร้อน Onsen กันนะครับ
Okay.
นี่ครับ
มาเนี่ยต้องร้อนลูกแม่ออก
เพื่อนๆครับที่นี่ครับสี่สิบถึงห้าสิบองศานะครับ ถ้าเพื่อนๆมาดูจากตรงนี้เพื่อนๆก็จะรู้นะคะว่า น้ำนี้ อีกกี่ประมาณเท่าไหร่นะครับ
อ๋อ ตรงนี้ก็อุ่นลูก ตรงนี้ก็ได้ อืม อืม ยังไงก็ต้องถอดกางเกง อา อืม รวดเร็ว รวดเร็ว ทันใจจริง ๆ เลยนะ ถอดกางเกงอย่าเพิ่งถ่ายนะ
ร้อน
ถกขึ้นสิ น้องก้าวอุ่น ๆ อา อา เห็นไหม
ไม่รู้เขามีเป็นแผลด้วยแม่
อืม เออ
เออ
โอ๊ย อย่างงี้ หน้าหนาวมาอาบน้ำ อีก Oh ร้อนทั้งปีทั้งชาติเลยนะ ร้อนตลอด
นี่ครับบ่อน้ำพุร้อน Onsen นะครับ
น้องก้าวเอาเท้าแช่
มันร้อนมากเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆมาแช่เพื่อนๆก็รู้สึกถึงความร้อนแล้วนะครับ
อืม อ่ะลองแช่สิลูก อืม อ่า น้องก้าวเดินแช่ไป อ่า อ่า ครับ อาอาแช่
มือร้อน
ยังร้อนอยู่เลยครับ
ยังร้อนอยู่เลยครับอุ้ยร้อนมาก
อืม อื
อุ้ย
ม เฮ้ย
หน้าหนาวเดี๋ยวเพื่อนเพื่อนมาอาบน้ำที่นี่ได้นะครับรับรอง ไม่หนาวแน่ครับ
ลงมา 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 แช่มา แช่มา แช่มา
ตรงที่แช่ ขอเท้าของน้องก้าวอยู่ สี่สิบห้าองศานะครับ
Okay.
ถ้าเพื่อนๆลองเอาขาลงไปเพื่อนๆก็รู้สึกถึง สี่สิบห้าองศานะครับ
อืม
เพราะว่ามันร้อน ตรงนี้เขาห้าม ตรงนี้เขาให้ ห้ามแช่ตัวนะครับเดี๋ยวมันร้อนเกินนะครับ
Okay.
ตรงนี้ให้แช่ขานะคะ มีบ่อใหญ่กว่านี้นะครับ ถ้าตรงที่เราก็แช่ไข่ เป็น แปดสิบองศานะครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวจะพา เราก็จะพาเพื่อนๆไป เก็บไข่กันนะครับ
Okay.
ตรงไหนลูก
ตรงนู้นนะครับ
ใช่ น้องก้าวว่าไข่สุกไหม
สุกแล้วครับ
เราแช่ไปกี่นาที
ยี่สิบนาทีนะครับ เพื่อนๆครับเดี๋ยวก็จะพาเพื่อนๆไปทำตะขอก่อน ตะขอที่นู่นนะครับ อันนี้นะครับ นู่นเหรอ
ใช่ โอ้โห
ได้แล้วนะครับเพื่อนๆ
ลองถือ ลองถือฉลอมมันสิว่ามันอุ่นไหม มันถือได้เนาะ อ่า
นะครับ เพื่อนๆครับ เดี๋ยวไปดูไข่กันนะครับ ว่าไข่มันสุกยังนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ไปกันเลยครับ
Okay.
นี่ครับไข่เราก็ได้แล้วนะครับท่านถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าข้างในมันสุกหรือไม่สุกมาต่อกันเลยนะครับ ตอนต่อเพื่อนๆต้องระวังด้วยนะครับ ได้แล้วนะครับ เสร็จแล้วพ่อ ใช่ไหมครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ เพื่อนๆก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ กดกระดิ่งด้วยนะครับ วันนี้น้องก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย